เอ้ย อ่ะกลับมาแล้วสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมนี้ก็ไม่บอกชื่อแล้วที่เกียรติบอกนะไม่มีอะไรลงจะบอกชื่อก็วันนี้นะครับก็ต่อจาก part ที่สิบห้านะครับมา part ที่สิบหกกันเลยนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ผมจะคิดว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับผม level rank up แล้วนะครับ rank ขึ้นเป็น rank ที่ห้าแล้วนะครับจริงๆ rank นี้มันมีมากกว่าสองร้อย rank เลยนะครับมันมี rank จนมี rank แบบสองร้อยเป็นประมาณสองร้อย rank นะครับคือ rank คือจะคือคือมันเยอะมากนะ แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมนั้นได้ทำกิจกรรมนี้ครับจะเป็นกิจกรรมที่เอ่อจะมามันมาช่วงที่แบบกิจกรรมอื่นมาแล้วนะโดยปัจจุบันตอนนี้ผมติดอันดับที่หนึ่งร้อย หกสิบเจ็ดนะครับคือตอนนี้นะครับคือตอนนี้แหละ ใช่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยแหละคือมันจะต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบสามวันนะนะ แล้วบอกเลยสามวันนี้เป็นเฮลเลยที่โคตรนานแล้วก็นะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็คือ ใช่ครับทุกคนมันมีความเปลี่ยนแปลงมาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อย นี่ไงเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์เป็นจะสามารถแบบแบบคือตอนนี้ผมจะสามารถมี item ชนิดใหม่ได้แล้วนะ มี item damage สูงแล้วไงมันต้องไม่ต้องเครียดแล้วนะ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาผ่านด่านอันนี้นะครับตั้งแต่ด่านนี้จนไปถึง rank ฟ้านะครับจนกว่าจะไปถึง rank ฟ้านะ ใช่ครับจนกว่าจะไปถึง rank ฟ้านะครับเรามาดูกันสิว่าถ้าเกิดผมลองแล้วจะเป็นยังไงมาสามสองหนึ่งเริ่ม มาคันแรกก็เกือบตายเลยนะนะ ยังดีนะครับที่ damage ผมมันห้าร้อยกว่านะ โทษที damage มากกว่า คือถ้าเกิดรถผมมันไม่ยกตัวขึ้นนะเล่นง่ายเลย อ่าตัวต่อไปนะครับไปแล้วนะครับตัวที่สี่พุ่งเข้าไปแล้ว ตัวที่ห้า อ่าตัวที่ห้าก็ไม่เหลือนะครับนะ ถึงเลือดผมน้อยแต่ damage เยอะมันก็ไม่ได้แปลกหรอกครับอ่าตัวที่หกแล้วมีคนเป็นคนไทยนะหกเป็นคนชออนชนอ่ะชื่อชนนะนะเอ๊ะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออ <laughs> คุณนึกว่าจะตายซะนะ ไปต่ออืม แรงน้ำนะ damage เนี่ยแรงอยู่แล้วนะ เขาบอกว่า damage ยิ่งแรงยิ่งดีนะนะ มันแรงมากนะครับอันเดียว damage ห้าร้อย แรงมากนะ เดี๋ยวไอ้เนี่ยจะได้ใช้อีกนานเลยนะเพราะว่ามัน เป็น item ที่มี damage เยอะนะนะ แล้วผมจะใช้บ่อยเหมือนกันนะอันนี้ เพราะมีโล่ป้องกันด้วยนะนะ อันนี้ก็ damage น้อยไปนะรู้สึกคนนี้จะแบบ แรงเฮ้ยโหเยอะอยู่นะ เฮ้ยหนึ่งร้อยเฮ้ยเยอะเยอะหนึ่งร้อยสิบแปดเลยนะครับแรงนี้เป็นแรงที่โหดพอสมควรนะนะ แถมเป็นสายเติมซะด้วยคนนี้แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่พนามือเรานะครับต่อให้รถอยู่สูงแค่ไหนก็สู้เราไม่ได้นะเรียบร้อย ชนะนะ ก็ชนะมาแล้วนะนะโอ้มันต้อง damage เยอะจริงอะถึงจะชนะนะ มาแล้วได้อะไรบ้างเนี่ยดูสิขาเรียบเลยนะครับเนี่ย มาถึง rank ฟ้าละเรียบร้อย ปึ๊บโอเคอันแรกก็ได้เกลือแล้วครับอือหือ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  อือหือ นี่อ่าเกรียนกูได้อร่อยเลยมึงนี่ฮะเอ้ย เกมดีมีคุณภาพ มันดีให้เราจริงครับเกมนี้ ดีจนนอกโลกยังไม่รับอ่ะ อืม นี่ครับเดี๋ยวผมต้องเก่งขึ้นเดี๋ยวผมปรับนี่ก่อนปุ๊บใส่ก่อน แล้วก็อัพตัวรถนะครับให้มี damage เยอะขึ้น จะ damage สีเลือดเออเลือดต้องเยอะขึ้นนั้นไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่มันมันไม่เก่งไงเออเดี๋ยวมันไม่เก่ง เฮ้ย เลือดมันต่างกันไหมวะใส่นี้อันนี้เลือดจะลดลงแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่อันนี้ บวกแค่ร้อยห้าแล้วอันนี้มันมากสุดเท่าไหร่ สองร้อยเก้าเก้า แต่ถ้าเกิดเราใส่อันนี้แล้วก็อันนี้ อันไหนมากกว่าวะ <laughs> สรุปอันไหนมันมากกว่าวะเนี่ย รู้สึกว่าอันนี้จะมากกว่านะแต่ว่าไม่อยากใช้นะนะเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์จะใช้ด้วยนี่เนี่ยผมลืมบอกเลยอันนี้ผมได้มาแล้วนะครับเป็น item ที่ได้มาเฉพาะ rank ห้าเท่านั้นนะ มา อันนี้บวก damage ลดลงอย่างนี้ นะมันก็เท่าเท่ากันนั่นแหละ เอาล้อเทียบเกรดแล้วไหม มันเท่ากันนะนะแต่ว่าเลือดกับ damage มันไม่ค่อยอะ แต่ผมกลัวตายไงแต่ว่ามันต้องลองก่อนนะ ไป เริ่ม มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่มันก็ ยังไงอะมันก็เสี่ยงเสี่ยงนะมันยังยังมีโอกาสเสี่ยงเสี่ยงอยู่นะ ผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงด้วยไงประเด็น แต่ว่าเดี๋ยว ผ่านอันนี้แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรให้เราอีกไหมนะนะอันต่อไปที่จะได้นะครับคืออันนี้นะครับผมจำได้ว่าผมเคยมีแล้วนะอันนี้แล้วก็จะเป็นแรงหกนะครับ ไปเริ่ม เลือดน้อยไม่เป็นไรนะครับแต่ damage เยอะมันไม่แปลกครับนะ อุ้ยเกือบตาย <laughs> แค่แรกก็เกือบตายแล้วนะนี่สอง อุ้ย damage damage สู้ไหวนะครับ damage สู้ไหวถ้ามีโล่ป้องกัน damage สู้ไหวนะ คันที่สองแห้วไปหนึ่ง โอ้โหพี่ พี่เล่นอย่างนี้เลย ไม่ได้นะมันมันนี่ตัวรถมันยกเราขึ้นนะนะ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนนะนะไป อันดับหนึ่งคือ rank ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมไปดู top อันดับสิตอนนี้ top อันดับอันดับหนึ่งมี rank เท่าไหร่ เอ่อ เดี๋ยวนะลองเลื่อนไปมั่วๆดิ รู้สึกส่วนใหญ่นี่นี่เขาจะแรงกันสูงๆหมดเลยนะ นะอ่าแปดสิบสี่ แรงแปดสิบสี่เอ้ย นี่ไงอันดับสองนะครับอันดับสองมีแรงนะครับมีแรง อยู่ที่สองร้อยเลยนะครับส่วนอันดับหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเยอะในก่อนยังไงนะครับแต่ว่าแรงอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวลองดูซิว่ารถมี damage เท่าไหร่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนรถกันยังว่าใช้กันแล้วนะใช้เปลี่ยน no เลือดสองล้านกับ damage เจ็ดแสนห้าเหรอโอเคออกดีกว่า <laughs> เลือดเยอะไปแล้วเยอะมาก เลือดเยอะมากนะนะคือเดี๋ยวนี้เกมเนี่ยมันปรับเปลี่ยนระบบนะครับให้คนเก่งมันเก่งขึ้น มันทำให้เราแบบดูแบบอะไรกากไปเลยอะ แต่ไม่เป็นไรนะครับมันไม่ใช่สลับผมคนนี้ แต่ว่าเขาบอกว่ารถคันไหนเนี่ยยิ่งอัพเนี่ยเลือดจะยิ่งเพิ่มนะผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นก็เลยต้องอัพไปก่อนนะ นี่ไงอันนี้ก็ไม่ได้ใช้นี่ออกดี เค Max เรียบร้อยนะครับ Maximum เอาแบบ Maximum ไปเลยนะต่อไปก็ มันเท่ากันใช่ไหมหรอนี่ อาจจะหนึ่งอันนี้ใช้ ไม่พอเหรอ อันนี้ดีกว่าแล้วกัน อืม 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 ไหนดูซิว่าเลือดเพิ่มป่ะ เป็นหนึ่งร้อยอ่าเยอะขึ้นเยอะนะนะเยอะขึ้นนิดหน่อย โอเคปะ คือวันนี้มันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับเพราะว่ามันก็มัน กิจกรรมมันยังไม่ได้รีให้นะครับมันเลยยังมีอะไรที่ยังเหลืออยู่นะ คันแรกก็ชนะไปนะครับคันที่สองโอ้โหเล่นแบบนี้เลยเหรอ โอ้ไม่เป็นไรนะครับลากไม่ลงนะครับรถผมโล่งก่อน มาคันที่สาม ไอ้นี่อีกแล้ว เล่นสเต็ปเกียร์น่ะขี้โกงอ่ะ <laughs> อะไรเองวะเนี่ยช่างมันเถอะไปผม damage เยอะกว่านะ ต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่อุปสรรคผมอยู่แล้วนะครับความพ่ายแพ้นะ เราแค่เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ชนะนะครับอันนี้มันมีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเลยรีบทำก่อนเลย รถคันนี้มันเป็นรถที่ผมได้มาช่วงแบบนึงมันเลยอัพแรงมาหน่อยนึงนะ ก็รอๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงมันก็เริ่มเก่งขึ้นแล้ว ใครใช้รถแบบนี้ให้ระวังนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยแพ้ได้นะครับเพราะว่า รถคันนี้นะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะชนะเลยนะนะมันต้องแบบมีฝีมือมากๆนะครับเราต้องเป็นคนที่เล่นเกมมามาก่อนนะครับถึงจะรู้ตำแหน่งนะ เออหุยเกือบ <laughs> นึกว่าตัวเองจะตายซะแล้ว อันนี้ damage เยอะเหมือนกันโอ้แต่แพ้ผมได้ไงวะ มาแล้ว สิบสามโอ้โห ดีนะที่ไป step โล่ป้องกันอยู่เกือบ สี่น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วมั้ง แล้วมันจะมีเกินสิบห้าได้ไงอ่ะมันมีแค่เนี้ย ดีนะครับที่ไอดีนี้เติมไม่เติมกันโฆษณาไว้นะครับทำให้ไอดีนี้เวลาเล่นอะไรมันไม่มีโฆษณานะมันเลยโอ้มันเลยแบบมันอาจจะทำให้แบบเป็นกลายเป็นความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ เนี่ยเป้าหมายยังอยู่อีกไกลนะนะ นี่คือ item ที่ผมจะได้ในอนาคต ผมรอไว้เลย มันมันแบบถ้าเกิดได้บางอันเนี่ยมันได้ตาม step นะทุกคนมันไม่ได้แบบจะได้ก็ได้เลยนะครับ อันนี้ยังมีเวลาอยู่อีกเท่าไหร่นะ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองติดอันดับก็เริ่มค่อยๆลดขึ้นมานาทีนะ หนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ใช่อันดับคือไอ้พวกอุปกรณ์ต่างๆที่มันเตรียมเตรียมมาพวกเขาเนี่ยคือโหดเยอะมากนะ และที่ผมอยากได้คือพวงมาลัยที่เป็นแบบรูปปลาเพชรอัญมณีที่มันมีเอ่อในอันดับปัจจุบันคือสองร้อยสิบเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่มันเขียนไว้เป็นเลขเจ็ดอ่ะเออนะมันจะได้มาเจ็ดชิ้นนะครับแล้วผมนั้นเตรียมตัวรอไว้เลยนะครับว่าจะได้แน่นอนนะครับเพราะว่า ผมนั้นเล่นบ่อยอยู่แล้วนะเดี๋ยวมีอะไรอีกไหมก็ไม่น่าจะเดี๋ยวมันถ้าเกิดมันมีอะไรอีกมันก็ต้องมาเพิ่มอ่ะ ไหนไปดูเซตตรงนี้ โอเคนะครับนำโด่งเลย เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงสิบสามนะครับอันนี้คือผมเล่นผ่านไปเมื่อคืนนี้เอง ไม่รู้ว่าเป็นเวลาเดียวกันกับที่ผมเคยนี่ก่อนนะแต่ที่รู้คือไม่น่าจะใช่นะ ดูไม่รู้อะ ปืนเอาปืนแม็กซิมัมเลยเหรอ ปืนผมแม็กซิมัมมากนะ เขาเรียกว่าความแข็งแกร่งที่ถูกพัฒนามามากมาก ฝีมือของผมนั้นมันมากล้นเลยทุกคน มากไปด้วยปัญญาและความเก่งกาจที่ฝึกมากมาย มันทำให้โลกของผมนั้นมันแม็กซิมัมง่ายมาก ส่วนอันนี้นะครับกิจกรรมยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าของนะครับได้มาแล้วเนาะ ก็มาเริ่มมีบางอันที่มันนี่ไงมัน ส่วนมันจะเริ่มมีบางอันที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วมันก็เลยแบบดูจะมีอะไรที่มันเพิ่มมาเยอะขึ้นนะ รออัปเดตได้แล้วโอเค ผมไม่ใช้นะครับรถคันนี้แต่ว่า ไม่อยากใช้นะนะก็ไม่ใช้แล้วกัน เฮ้ยจะใช้ดีไหมเนี่ยคิดไม่ออกนะนะ ทุกวันนี้ผมได้อัพมาแค่เลเวลสองเองนะมันเลยทำให้รถมันดูค่อนข้างจะกากๆนิดนึงนะ อันนี้เวลาผมจะสร้างอะไรเนี่ยผมจะสร้างในจินตนาการตัวเองซะส่วนใหญ่นะ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรแปลกๆหรอกนะ เรียบร้อยครับนี่อันนี้สร้างในจินตนาการตัวเองล้วนๆนะนะ แต่ว่าอาจจะเป็นรถที่มี damage กากๆนิดหน่อยนะแต่ว่า damage นี่ไม่ใช่ย่อยๆนะ เห็นรถอาจจะดูโง่ๆแต่วันนี้แต่ความฉลาดมันมากล้น จิตอาฆาตอย่างโคตรแรง จิตอาจิตอาฆาตแห่งความแก้แค้นนั่นแหละนะ มัน damage นี่ไม่ค่อยจะมีนะมันเลยแบบมันดูรถกากๆไปหน่อย อะไรวะ จำไม่ได้ ขาดของห้าชิ้นแค่ชิ้นเดียวเอง นี่เหรอไม่ใช่ จำไม่ได้นะครับว่ามันขาดอะไรนะ ไอ้นี่แต่อย่างน้อยคือผมไม่ได้ใส่ไง ไม่ได้อยากใส่ด้วยนะ ผมเถอะอย่าเลย ผมเห็นแค่อย่างเดียวคือที่ผมเข้าใจนะอันนี้ผมสร้างเป็นแค่นี้นะ อันนี้มันใช้มานานแล้วแหละแต่ว่าผมจะใช้รถคันอื่น ผมใช้นี่ดีกว่า เกือบละเกือบได้ขึ้นแล้วแรง เกือบไปสองพันเออมันก็ใช่มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย damage มันก็เยอะอยู่นะ แต่ผมไม่กล้าไปเสี่ยงไงเสี่ยงมันตายง่ายนะเนี่ยคนพวกเขาเนี่ยเล่นเก่งนะนะพวกนี้ ถึงเห็น rank ดูจะตกตกไปนี้แต่ไม่ใช่ พวกนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะครับใช่ทุกคนพวกนี้ไม่ใช่คนธรรมดานะครับเขาเป็นผู้ที่เก่งกาจด้านการเล่นเกมนี้เป็นอย่างมากมายครับ และเป็นคนเดียวที่เขาสามารถกำจัดแบบคู่ต่อสู้ด้วยตัวเองได้แล้วแบบเก่งเกินอ่ะผมยังแพ้เพราะว่าเขาเก่งมากนะ damage เหยือดแสนเหยือดล้านทั้งนั้น ใครจะไหวอ่ะผมยังไม่เอาอ่ะเออผมยังไม่อยากสู้ด้วยเลย ผมเองยังไม่อยากสู้เลยนะนะโกงขนาดนี้ใครจะสู้ลงสู้ไม่ไหวหรอกนี้นะเยอะเกินเลย ผมไม่รู้ว่าขาดล้ออะไรเหมือนกัน <laughs> เล่นไม่เป็นนะนะ ผมใช้พวงมาแรงไม่ได้นะครับพวงมาแรงอยู่กับอันนี้แต่ว่า เดี๋ยวเราหาของกัน เหมือน ขาดของชิ้นหนึ่งอะเหมือนจะหายไปอะจำอ๋อนี่เดี๋ยวละหรือว่าหายไปแล้วนะ นี่เลย นี่คือสิ่งที่ผมคิดได้แค่นั้นแหละนะครับ ไม่มีล้อใหญ่ไม่เป็นไรใช้นี่ก็ได้ครับนะ มันใช้ได้นะคนแบบเนี้ย แล้วก็อันที่สามก็เปลี่ยนบ้างนะ ใช้แค่นี้ดีกว่า คือเวลาผมทำอะไรเนี่ยผมชอบ reset รถนะครับ เพราะว่าจะได้เอาไปทำเป็นคลิปได้นะ เดี๋ยวแป๊บนะหาของกัน <laughs> เดี๋ยวจะขาดของนี่ไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเป็น ขาดคอย เรื่องอุปกรณ์มาก โอเคเรียบร้อยแล้วนะ แค่นี้แหละ damage ไม่เยอะไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าโอเคนะนะเดี๋ยวกูจบคลิปก่อนเดี๋ยวกันนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านั้น part ที่สิบเจ็ดนะ โอเคนะนะเดี๋ยวผมมาอัดต่อ น่าจะต้องเจอกันในวันพรุ่งนี้แหละ